คณะสงฆ์วัดพระธรรมกายโอซาก้าประเทศญี่ปุ่น ได้รับกิจนิมนต์จากกัลยาณมิตร นิพารัตน์ศรีชนะและคณะ เดินทางไปเป็นเนื้อนาบุญในการทำบุญขึ้นร้านใหม่ โดยเริ่มต้นด้วยการถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ทั้งห้ารูป จากนั้นจึงได้เดินทางไปที่ร้านไทยแซ่บอีสาน โดยคณะสงฆ์ได้รับการปฏิสันถานจากญาติโยมทุกท่าน ก่อนที่คณะเจ้าภาพจะได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย และประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า จากนั้นกัลยาณมิตรนิพารัตน์ศรีชนะ และกัลยาณมิตรชาลิสามิตะ ได้นำกล่าวคำถวายปานะเป็นสังฆทาน พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ห้ารูปก็ได้เจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล ในการนี้คณะเจ้าภาพทุกท่านก็ได้ถวายจตุปัจจัยเทยธรรม และรับพรจากคณะสงฆ์ อีกทั้งได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ ได้ประพรมน้ำน้ำพระพุทธมนต์ให้กับทุกคน และบริเวณร้านอาหาร เพื่อเสริมสร้างสิริมงคล และเป็นขวัญกำลังใจให้กับญาติโยมทุกท่าน และภายและภายหลังเสร็จสิ้นพิธีกรรมนะคะ ทุกท่านต่างปลื้มปิติใจเป็นอย่างยิ่ง ที่คณะสงฆ์ท่านได้เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญ ให้ทุกท่านได้สั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ